โฮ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  안녕하세요 นะครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมและในคลิปนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีอย่างหาที่สุดมิได้อีกแล้วนะครับผมที่ลุงนั้นจะมาตามหาจี้ใหม่นะครับผมที่มีจี้ที่ชื่อว่าตุ๊กตาของน้องเจวอลนั่นเอง โดยไม่ใช่ใครก็ได้นะครับผมที่จะสามารถหาได้ ต้องเป็นคนที่มีดวงเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าแพ็คของน้องมันมีให้ซื้อจำกัดนะครับผมแค่ 5 แพ็คแพ็คละพันเท่ากับ 5,000 นะครับผมถ้าเกิดว่า 5,000 นี้ไม่ได้ เราต้องเติมตังค์แล้วคนอย่างลุงไม่เติมแน่นอนนะครับผมส่วนความสามารถของจี้นี้นะครับผมก็จะมีความสามารถในการ ก่อสร้างพื้นที่ดวงจันทร์ของ J-Wall เนาะแต่ปัญหาก็คือ map ใหม่ map Wonderland ถ้าเกิดว่าทำการอัปเกรดแลนด์มาร์คให้เป็น Wonderland แล้ว จะไม่สามารถป้ายสีได้ ซึ่ง หามาทำไมอ่ะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันหมดคอนเทนต์นะครับผมเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ามันมีจี้อะไรที่มันเป็นความสามารถตัวละครอ่ะลุงก็อยากจะหาเก็บไว้นะครับผมเพราะว่าใครๆก็สามารถเป็นเจวอลได้นั่นเอง เรามาซื้อกันเลยดีกว่านะครับผม แพ็คละพันใช่ไหมอ่ะพันที่หนึ่ง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวเราไปเปิดนะครับผมอ่ะพันที่สองอ่ะไป แล้วก็พันที่สามนะครับผม พันที่สี่ ส่วนพันที่ห้าเรายังไม่กดนะครับผมเราจะดูก่อนว่าข้างในนี้มีอะไรบ้าง ก็มีจี้ที่เราต้องการนะครับผมก็คือตุ๊กตาของเจวอลนั่นเองเนาะแล้วก็แสงที่ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นิดหน่อยนะครับผมส่วนอย่างสุดท้ายเนาะก็จะเป็นน้องแฮทแฮนะครับผมที่มีความสามารถของเด็กผีคนนั้นนะครับลืมชื่อน้อง จอนไม่ใช่จอนบูชีไม่ใช่เนาะเออไม่ใช่ชื่ออะไรอะไม่รู้นะครับผมอ่ะพันที่ห้าลืมกดไปซะได้ โอเคแล้วก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเราก็ไปเปิดกันเลยดีกว่าเนาะ เราจะมาวัดดวงของเรากันก่อนนะครับผมโดยการที่เราจะเปิดแพ็คที่เขาแจกทุกวี่ทุกวันนะครับผมเมื่อเราเล่นเกมเนาะถ้าเกิดว่าเราโชคดีเราก็จะได้จี้ top 30 ไปแต่ถ้าไม่ได้ก็จะได้เป็นของกระจุกกระจิกพวกนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ จี้ top 30 มันยังต้องสุ่มอีกนะ ไม่ใช่ว่าเปิดมาแล้วได้จี้ top 30 เลยนะไม่ใช่ โอเคน่าจะไม่มีแหละ รวมถึงที่เราซื้อมาเมื่อกี้ด้วยนะครับผม เอ๊ะไม่ได้เห็นไหม เฮ้ยไม่มีดวงอ่ะทำไงอ่ะ แต่ซื้อมาแล้ว ซื้อมาแล้วก็ช่างมันเถอะเนาะ โอเค ไปเปิดกันดีกว่า ตั้ง5อันนี่ อันแรกนะครับผมสหกตยแสงแห่งกิตติยศแน่นอนแต่เอ มาแล้ว แล้วได้แบบ S กับ S บวกเลยนะไม่ได้แบบ S บวกเลยนะครับผม แต่เอ ชานาแสงล้มนะครับผม S บวกอันนี้ก็โอเคความสามารถ off S บวก ก็ไม่ได้แย่ แต่ไม่ได้ก็ได้ ไม่เห็นได้เลยอ่ะ โหเสียไปตั้ง 5,000 ได้มาแต่แสงโอ้ อย่างเศร้า เศร้าสุดๆ โอ้ เป็นไง แสงบิ๊กยังไม่ได้เลยได้แต่แสงลมนะครับผมเอาเป็นว่าก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ อย่านะครับผมอย่าหลงระเริงกับ การเสียเพชรน้อยนะครับผมเสียเพชรน้อยมันก็ อาจจะ เสียบ่อยๆเนาะพอเสียบ่อยๆก็เพชรหายหมดได้นะครับผมอันนี้ก็ฝากไว้ให้ได้คิดด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันอยากให้เปิดตรงนี้ไหมเผื่อโชคดี เผื่อโชคดีกับตัวละครนะครับผมขอหน่อยก็แล้วกัน ขายจึ๊บโอเคกดขายดูก่อนเช็ค ไม่ใช่ผมจะขายขวดนะครับผมขวดต้องกดอันนี้ กดอันนี้กดอันนี้ ขอดูหน่อยเตะโอเคอันนี้คือขวดนะครับผม ไม่ได้ขายนานไงมันก็เลยเต็มไง ก็เลยไม่รู้ว่ากดยังไงเลือกแต่ขวดนะครับผม ลองเลือกสี ชาดามไม่ได้ ตรงนี้อันหนึ่ง ชาดามเฮ้ยน้องคู่กัน แล้วก็ เอ้าหมดแล้วเหรอ อ๋อมี2แพ็คแค่นั้นเหรออุ้ยน้อยจัง คริสต์มาสปีนี้ ไม่ใช่คริสต์มาสของผมแน่นอนนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นคริสต์มาสของใครก็ขอให้มีความสุขนะครับ โอ้โอ้โอ้ ลาไปก่อนละจุ๊บจุ๊บ